สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลารุ่นไม้ป่านะครับแล้วก็รุ่นไม้สะเดานะครับมี2รุ่นนะครับตัวไม้สะเดาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นไม้สะเดาก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับ สีมันก็จะออกแดงๆหน่อยนะครับประมาณไม้ประดู่นะครับ ส่วนตัวรุ่นไม้ป่าก็จะออกเหลืองๆเหมือนไม้สักนะครับเหลืองดำประมาณนี้นะครับ ราง K1 นะครับ เป็นราง K1 นะครับ ราคานะครับ 1,690 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,690 บาทก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์นะครับลูกดอก1ลูกยาง1ชุดแบบนี้นะครับ ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ นี่ครับ ราง K1 นะครับ ตัวปีกนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับปีกสแตนเลสนะครับ ทรงนี้เลยนะครับรูปทรงนี้เลยนะครับ ไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสนะครับ ตรงนี้มีตัวช่วยล็อกนะครับระบบไกนะครับ มีตัวช่วยล็อกตรงนี้ระบบ safe นกนะครับมีสปริงภายใน ป้องกัน safe ตกนะครับ เวลาเราชันปืนขึ้นนะครับนี่ครับเวลาเราเข้า safe ไป safe มันจะไม่ตกนะครับเนี่ยครับหรือว่าเวลาปืนกระแทกนะครับ มันก็จะไม่หลุดเองนะครับแต่ว่ามันจะล็อกง่ายนะครับเนี่ยครับ เข้าง่ายปลดง่ายนะครับ safe ระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ มีปัญหาสึกหรอตอนไหนสามารถส่งกลับมาซ่อมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีเลยนะครับ เรื่องระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับ 1,690 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอที่ผมเอาตัวไม้ป่าไปยิงใช้งานจริงกันเลยครับ
สั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้นะครับ
ครับวันนี้ จะพามายิงปลานะครับ ก็ตัวนี้เป็น ปืนราคา 1,690 นะครับ 1,690 บาทนะครับตัวนี้ เป็นชุดงานไม้ป่านะครับประกบคู่กับชุดราง K1 นะครับ ก็มาลองดูกันครับว่าจะมีผลงานให้ชมไหมครับวันนี้ ปลาช่อนนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โดนครับ โดนครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ
ปลาช่อนหน้าฝายเนี่ยก็เยอะนะครับ แต่ว่ามัน ไซส์ไม่ใหญ่ครับ มีไซส์เล็กๆนะครับ แต่ว่าก็ยิงเอาได้ครับ เราไม่ได้ลงน้ำนะครับ ยิงไปทำกับข้าวนะครับ ยิงแล้วก็ดึงเอาเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยยิงได้หมดครับ เนี่ยครับ ก็ พอได้อยู่ครับตัวนี้ นะครับ ดูตัวต่อไปนะครับ ต้องค่อยๆโผล่ไปนะครับ มีตัวครับ โดนครับ เป็นปลาช่อนเหมือนกันนะครับตัวนี้ ฝังเลยครับ ฝังเข้าในปูนเลยครับ ยิงเข้าในปูนนะครับ ติดเลยครับ ติดอยู่กับปูนเลยครับ ดิ้นไม่ได้เลยครับปลานะครับ ต้องลงแล้วครับแบบนี้ เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ ดึงไม่ออกเลยครับ ไม่ออกครับ เดี๋ยวลงไปเอาข้างล่างครับ ตัวนี้ไซส์พอได้อยู่นะครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ยางเส้นเดียวเองนะครับ ฝังเข้าในปูนเลยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ งานไม้ป่านะครับตัวนี้ ราคาถูกนะครับ 1,690 บาทนะครับ เป็นชุดราง K1 นะครับ ชุดรางที่มีความปลอดภัยนะครับ แต้มที่2นะครับ ตัวนี้ไซส์สวยกว่าตัวแรกนะครับ
ระบบไก Easy Lock นะครับ ล็อกง่ายนะครับเนี่ยครับ ดันเข้าไปให้ชนแล้วก็กดนะครับ อย่าลืมเล็งดูลูกดอกด้วยนะครับ เวลายิงแต่ละครั้งก็มีโอกาสคดนะครับ เพราะว่ามันเป็นปูนนะครับ เวลาขึ้นสายนะครับก็ จัดลูกดอกด้วยนะครับ จัดลูกดอกให้มันตรงด้วยนะครับ เวลาเล็งจะได้เล็งง่ายนะครับ ช่อนน้อยนะครับ เดี๋ยวลองยิงดูครับ เอาไปรวมๆกันครับ ตัวเล็กๆนะครับ โดนนะครับ ตัวเล็กมากนะครับตัวนี้ เท่านิ้วโป้งครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ตัวเท่านิ้วโป้งก็ยังยิงโดนนะครับ ถือออกมาก็ได้กับข้าวแล้วครับ นี่ครับ ถ้าไม่เลือกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำอยู่แล้วนะครับ ยิงแล้วก็ดึงเอาอยู่ข้างบนฝั่งนะครับ ไม่ได้เปียกนะครับ ยิงเอาเลยนะครับ ตัวเล็กตัวน้อยยิงเอารวมๆกันนะครับ นี่ครับ ระบบ Easy Lock นะครับ แค่สอดลูกดอกเข้าไปให้ชนหน้าไกนะครับ แล้วก็กดนะครับ ล็อกง่ายนะครับ ไล่ดูสายให้เข้าไปอยู่ในร่องนะครับ นี่ครับปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวยิงเอาเลยครับ ไปรวมๆกันครับ โดนครับ โดนนะครับตัวนี้ ช่อนน้อยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับ 4 แต้มครับอันนี้ นะครับ แป๊บเดียวนะครับ เดินยิงแป๊บเดียวนะครับ ถ้ามีตัวก็ เนี่ยครับ ได้กับข้าวนะครับ อ่ะครับวันนี้พอแค่นี้ครับ4 แต้มแล้วครับ ตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ เห็นไหมครับสาย PE มันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ ลูกดอกจะวิ่งล่องข้างบนนี้นะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับเวลายิงไม่ต้องห่วงเรื่องลูกดอกดีดกลับนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ป่านะครับราคา 1690 บาทนะครับ จะส่งฟรีเลยนะครับ 1690 บาทได้ทั้งชุดพร้อมยิงแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ไซส์ประมาณตัวนี้ก็ไซส์สวยนะครับตัวนี้เกือบเท่าแขนอยู่ครับ โอเคครับฝากกันไปด้วยครับ